สวัสดีครับมื้อนี้วันหยุดครับวันหยุดมื้อนี้พามาเที่ยววัดพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ศรีษะแรดเลยครับอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จะพาเที่ยวชม บรรยากาศวัดวัดนี้เป็นวัดชื่อเสียงโด่งดังแฮงเด้อครับ ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดสาบานเลิกเหล้าเลิก ยา มามาสาบานสาบานวัดนี้หลายเด้อครับเด้อ มาขอพรขอหยัง เบิ่งโบสถ์ โบสถ์กระเบื้อง โอ้อย่างงามเลยเด้อครับนี่กระเบื้อง รูปหงส์เป็นรูปหงส์ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศโอ้ย อุโบสถครับอุโบสถ สวยงามเลย เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆครับมันมี เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เบิ่ง บรรยากาศรอบนอกครับ พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ ศรีษะแรด ผู้ใดอยากมา เที่ยวก็มาได้เด้อครับ กุมภาพันธ์หกเก้านี่ อ่างาน นมัสการพระเจ้าใหญ่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โอ้ผีพาเบิงพาเบิงสินค้าโอท็อปครับ พาเบิงเพิ่นตำหูก คือเฮ็ดดีแท้ <laughs> คือตำตำสินหยังนี่
แดงตีนแดงค่ะ
สินตีนแดง
จ้า ตีนแดง
โอ้สินค้าโอท็อป เคี่ยหนึ่งนี่มันได้จักจักหัว
เที่ยหนึ่งประมาณสิบสองค่ะ
สิบสองผืน
จ้า
โอ้คือดีเนาะเขาเอิ้นเกินผ้ามัดหมี่แม่นบ่
จ้ามัดนี้
ผ้าไหมมัดหมี่ โอ้หาเบิ่งยากนะซุมื้อเนาะ ป๊าด จีโบราณ อันนี้ตีนแดงคือกันบ่นี่
บ่จ้า
อันนี้อันนี้คืออันนี้หยังครับผ้าไหมโบราณติ
บัดนี้เครือสมัยใหม่ค่ะ
เคียสมัยใหม่
สมัยใหม่ อันนั้นเครือโบราณ
เป็นผ้าซิ่นรึผ้าหยัง
ผ้าซิ่นคือกันจ้า
ผ้าซิ่นคือกัน
ผ้าซิ่นคือกันแต่เฮ็ดสมัยใหม่เฮ็ดสีเทา
โอ้ สีเทา
จ้ะ ทำสีเทา
อืมเคียหนึ่งนี่ตำโดนปานใด
โอ้ยโดนอยู่ค่ะเป็น <laughs> เดี๋ยวมันก็แล้วแต่ยากง่ายเนาะ
เออ
แล้วเวียกเราจั่งได้มา
โอ้แล้วเวียกค่อยได้มา
จ้าแล้วเวียกแล้วธุระค่อยได้มา
อืม
ก็ใช้เวลาโดนอยู่ค่ะ
มันจักเม็ดครับ
ก็แล้วแต่เราสิสั่งแหมค่ะอันนี้มันยี่สิบ้ห้าเมตรค่ะ
โอ โอ้อันนี้ยี่สิบห้าเม็ด
เจ้านั้นเพิ่นสามสิบเมตรค่ะ
ไป <laughs> สามสิบเม็ด ตำโดนกว่าหมู่
แล้วแต่เราสิ
<laughs> โอ้นี่ อันแบบใหม่เพิ่นใช้เหล็กเนาะ
จ้าเพิ่นพับพับเรียบร้อยพับในตู้เรียบร้อย
พับมาเป็นเหล็กเลย อืมซุมื้อนี้ หาเบิ่งยากแล้วเนาะคนสิตำหูกตำกี่นี่ มีแต่ของสำเร็จรูป โอ้ยพุ่น เต็มเลย กี่โบราณกี่โบราณ เดี๋ยวพาไปชมในโบสถ์ต่อครับ โบสถ์พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ วัดศรีสะแลดนะครับ ชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดอยากมากราบไหว้ครับอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวพาชมพาชม นี่เกิบหมู่นี่ถอดไว้นี่บ่ย้านหายครับแต่ก่อนมันเคยมีตำนานครับงานบุญ มีขี้ขโมยมาลักเกิบครับ หนีบ่รอดครับ ได้ลอยบกเลย ชมบรรยากาศภายในวัด สวยงามครับบรรยากาศภายในอุโบสถ มาเบิ่งโบสถ์กระเบื้องครับ ข้างนี้ บรรยากาศ โบสถ์กระเบื้อง สวยงามครับสวยงาม วัดหงส์วัดพระเจ้าใหญ่ พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ครับ วัดศรีสะแรด เข้ามาในโบสถ์ครับในโบสถ์มาเบิ่ง โอ้ ปาดกระเบื้องครับ ท้าว คติกาพรหม ท้าวมหาพรหม ประตู โอ้โบสถ์กระเบื้องครับโบสถ์กระเบื้อง นี่เบิ่งบรรยากาศครับ โบสถ์กระเบื้องสวยงามครับสวยงาม บรรยากาศครับโบสถ์ที่เฮ็ด ติดกระเบื้องรอบโบสถ์ถึงนอกถึงในเลยครับ หลวงพ่อเงินสมหวัง พระแก้วมรกต นี่ครับรอบเลย ใบสีมาพร้อม มีเทพพนม ข้าง รอบมีแต่กระเบื้อง แก้วนี่ครับเป็นกระจก เป็นกระจกนะครับนี่ แผ่นกระจกโบสถ์แผ่นกระจกทั้งหลังครับ เบื้องบนข้างบน แผ่นกระจกทั้งหลังเลยครับนี่ สวยงามครับสวยงาม